คลิปทดสอบเครื่องตัดหญ้าพ่วงรถ ATV นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 1 เมตรใบวายค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 13 แรงกุญแจสตาร์ทนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูเครื่องตัดหญ้าติดรถพ่วง ATV ขนาด 1 เมตรใบวายกันนะคะ เครื่องนี้ใช้เครื่องยนต์คาวาม่า 13 แรงม้า พร้อมกุญแจสตาร์ท ง่ายสุดๆ เป็นการ run-in เครื่องนะคะ ยังไม่ได้ลงพื้นที่ตัดหญ้าจริง แต่เรามาดูกันว่าเขาทดสอบอะไรบ้าง เริ่มจากตรวจเช็คตัวเครื่อง แล้วลองสตาร์ทเครื่องดูว่าเดินเรียบไร้เสียงผิดปกติเช็คการหมุนของใบตัด และระบบส่งกำลังว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังปรับระดับใบตัด สังเกตแรงสั่น และเช็คความแน่นของฮิตช์เรียกว่าเป็นการเตรียมเครื่องก่อนลงสนามจริงแบบครบทุกขั้นตอนเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลก่อนใช้จริง คลิปนี้ช่วยเห็นทุกขั้นตอน เครื่องพร้อมลุยจริง ๆ แล้วค่ะ